เข้าองค์กรช่วงเวลาไหนจริงๆ
อา
อ่า
ให้แยกเป็น สอง ประเด็นครับคำละประเด็นแรกเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากการ fact finding ระหว่างที่เราเป็นลูกค้ากันแล้วแหละ
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าในช่วงปกติแล้วเนี่ยบางองค์กรเนี่ยจะมีเบรกหรือมีพักเนี่ยไม่เท่ากัน
อืมค่ะ
อ่าใช่
เช่นถ้าเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยผมก็อาศัยว่าถ้าเป็นองค์กรที่อยู่ในในนิคมเนี่ยเขาจะเข้างานเช้า
อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เลิกงานเร็ว
ค่ะ
แล้วก็อาศัยว่าช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่ายโมงเนี่ยไปฝังตัวอยู่ในตรง
อืม
canteen
อืม
ไปไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะผมใช้ช่วงเวลานี้ว่าเป็นช่วงเวลาแบบ happy time ไม่ได้ไปขายประกันนะ
อืม
ไปคุยไปถามว่าวันนี้เป็นไงงานเยอะไหมพี่
ค่ะ
หวยถูกไหมงวดที่แล้ว ทะเบียนรถเจ้านายพี่เลยนะ
อือ ๆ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 
อืม
ไปสร้างความสัมพันธ์
ค่ะ
บางองค์กรบอกช่างช่างลูกค้าผมเป็นบริษัทเกียร์รถยนต์
อือ ๆ ๆ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เปลี่ยน partner ไปเป็นโบรกเกอร์ดูแล แต่ไลฟ์อินกรุ๊ปยังดูแลมา สาม ปีนะ
อา
ช่างเลิกงาน ห้าหกโมงเนี่ยเขาจะ hang out กัน
ค่ะ
อืม
บางทีเราเจอเขาเราไปช่วง ห้าโมง เราก็ติดไม้ติดมือไปสี่ป๋องห้าป๋องก็ว่ากันไป
ค่ะ
อันนี้เรา
อา
อืม
ให้ใจเขานะ เราไม่ได้ไปให้เขาไม่ดีนะ
ๆค่ะ
อืม
แต่เราแค่รู้สึกว่าบางครั้งเจอหน้าเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องคุยแต่เรื่องประกันก็ได้
อ่า
อืม
พอลูกค้ารู้สึกว่าเห็นคุณก๊อตแล้วมัน happy ตลอดเลย พออยากจะพูดถึงเรื่องประกัน คุณก๊อตพี่อยากทำประกันให้ลูกอ่ะ
อา
นะ
ขายไหม
อ่
อืม
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยวันหลังวันนี้
า
happy time ก่อนก่อน
อ
อ่
แต่จริงๆ
า ๆ ๆๆ
าโอ้ยิงด้วยยิงด้วย
แล้วขอบัตรประชาชนหน่อยครับพี่อ่า
ยิงๆ
คือจริงๆแล้วผมว่ามันมันอยู่ที่เราจะ adapt ไปใช้
ใช่ใช่
แต่ผมคิดว่าทุกช่วงเวลาเนี่ยมันสำคัญหมด ถ้าเรามี mindset ว่าถ้าลูกค้าเจอเราคนนั้นโชคดี
อืม
ครับ
สิ่งที่ผมบอกกับลูกค้าเสมอก็คือว่าผมไม่ได้มาแค่ขายประกันแล้วจบนะ
อืม
แต่ผมกำลังจะมาวางแผนให้กับเขาและครอบครัวของเขา และคนที่เขารักด้วย
อืม
เขาเขาเขารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน
อืม
personal branding เราเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี ขายได้ไม่ได้ มีเคลมไม่มีเคลม เรา service เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะเข้าช่วงเวลาไหนก็ต้องเปิดใจแล้วก็ลองหาโอกาส Happy Time ดู
อืม ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ครับ พี่เฮามีตรงไหนเสริมไหม เพราะว่าถ้าพี่เฮา Happy Time กับลูกค้าในทุกช่วงเวลาอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้พี่อยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วพี่เป็นคนมีคติอย่างหนึงคือออกจากบ้านแล้วกลับยากถ้าไม่เสร็จงานจริงๆพี่ก็ไม่กลับบ้านนะ
อ่า อ๋อ
เออมันก็ทำไปเรื่อยเจอคนไปเรื่อยพูดคุยไปเรื่อย
ให้
บางทีตอนเย็นก็
โอ
อ้่านัดคนที่เราประสานงานด้วยในแต่ละองค์กรบางทีก็ว่าเอ้ยเราไปกินข้าวกันไหมเรามัวแต่คุยกันเรื่องงานยังไม่เคยเจอกันเลยว่าน้องอ่ะอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เขาไปเลี้ยงอ่ะไปกินข้าวกันบางทีเราไปกินกับเขาเนี่ยมันทำให้ได้นอกเหนือเวลางาน
ไปดูแลครับ ครับ
คิดถึงว่าเออพี่เฮาบริษัทอ่ะมันมีโปรแกรมตัวนี้นะมันมีประกันของพนักงานอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพี่เฮายังไม่ได้ทำเลยอยากทำไหม
และ
ค่ะ
เปิดใจอ่าถ้าไม่ได้กินเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่ได้ออกจากปาก
นี่ฮะ <laughs> ที่เราได้ใจเขาแล้วเนี่ย เราจะขอไปจัดกิจกรรม Work Well จะไปทำ
ค่ะ
Vitality เนี่ย ผมว่าอันนี้ง่ายมาก
ง่ายง่าย
ใช่ครับ
ได้
อีกอย่างมีทุเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
ยกไปเลยห้าลูกแปดลูกไปเลย
ให้เขาปอกกันเอง
ไปเลยไปโรงงานเนี่ยวางไว้เลย
เออ
โอ้
อ่าโอ้โหคนงานมาลุมโอ้โหเห็นทุเรียนอย่างทองคำวางกองไว้เนี่ยจาก
ค่ะ
เอ ไอ เอ
ครับ
เออ เอเอ
ได้
มาเอาทุเรียนมาให้อ่ะ
นั่นสิ ถ้าสายเปย์สายเปย์เหรอ
สายเปย์ สายเปย์ก็พี่บอกพนักงานทุกคนเลยบอกรู้จักพี่เฮาอ่ะถึงหน้าตาไม่ดีแต่โอนไว
เอ
เอ
ไม่พอใจ
อ
อ
เดี๋ยวโอนเพิ่ม
เออ
นี่พี่
เออมีปัญหาอะไรไลน์มาถามได้เรื่องประกงประกันอะไรได้หมด
พร้อมเปย์พร้อมเปย์
เล็ก
การจัดการกับ เอช อาร์ เนี่ยคือแค่ในเวลางานนะคะ
อืม
อืม
แค่ในเวลางานและเนื่อง
เพราะพี่ยุ้ยต้องกลับบ้านไปทำเพจไงเราไม่มีเพจ
เออใช่ เพราะว่าเราก็จะบอกทุกคนว่าในเวลางานยุ้ยจะตอบไลน์เร็วมากนะคะ
อืม
ถามปุ๊บตอบปั๊บเหมือนประหนึ่ง robot แต่ถ้าหลังสองทุ่มครึ่งถามอะไรมาจะตอบอีกทีตอนตีสี่
อ๋
เพราะนอนสองทุ่มครึ่งแต่ว่า
อืม
อ
เคล็ดลับของยุ้ยอะค่ะ คือสองคนนี้เราเราจะเห็นนะว่าการที่ออกไปเจอบ่อยๆ พบบ่อยๆ เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็จะนำพามาซึ่งความสนิทสนม
ใช่ใช่
แล้วก็เปิดโอกาสให้เรา ของยุ้ยใช้วิธีการใช้ Facebook ในการเปิดโอกาส
ค่ะ
เปิดใจ เอช อาร์ สมมุติว่าเราเป็นเราเป็นลูกค้ากันแล้วอะค่ะ
อืม
ยุ้ยจะบอกว่าเอ่อ เอช อาร์ คะไม่ทราบเล่น Facebook ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าเล่นค่ะ บอก ขออนุญาตเพิ่มเพิ่มพี่ยุ้ยเป็นเพื่อนสักคนได้ไหมคะ จะได้อุ่นใจเห็นกันบ่อยๆ
อืม ค่ะ
เออเขาก็อ๋อค่ะค่ะได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นมาเนี่ยเขาจะเห็นพี่ยุ้ยทุกวัน
อืม
อ่าเช้าเย็นเช้า
อืม
พี่เอ็ดดี้ด้วย
เย็น พี่เอ็ดดี้ด้วยสามีด้วยคือวัตถุประสงค์อะค่ะที่ให้เขาเข้าใน Facebook อะเราได้เห็นแล้วว่าเราไม่ได้ไปเจอเขาในทุกๆวัน แต่เขาว่ารู้จักเราในทุกๆวัน
อ่
อืม
และทุกครั้งเวลาเราไปหาสมมุติสามเดือนไปหาทีสองคนนี้เขาอาจจะไปหาบ่อย
า
แต่ยุ้ยอะสัก สามสี่ เดือนไปเจอที เขาจะทักเราแบบสนิทสนม เขาจะเรียกชื่อลูกเราถูก
อืม ค่ะ
เขาจะ
ค่ะ
แววตาเป็นประกายประหนึ่งว่าเป็นเพื่อนเรียนมัธยมมาด้วยกันน่ะ อันนี้พิสูจน์มาแล้วเลยใช้ Facebook ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมลง
อืม ค่ะ
Facebook ทุกวันเพราะยุ้ยใช้ Facebook เป็นเครื่องมือในการที่ทำให้คนหนึ่งคนไว้วางใจ
อ๋อ
ได้เห็นเราในทุกแง่มุมในเรื่องที่ดีๆ
อืม
ให้เขาติดตามเรา
ค่ะ
ใช่ และพอเราไปเจอเขาอ่ะเขาจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราดูทีวีอะค่ะทำไมเรารู้สึกว่า
อืม
พอเราไปเจอดาราจริงๆแล้วมันอุ้ยทำไมเรารู้สึกสนิทกับเขา
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้รู้สึกสนิทกับเราเพราะเขาไม่เคยเจอ
อืม
เอช อาร์ บางคนเขาไม่เคยลง Facebook แต่เขาส่อง คนส่องมากกว่าคนกดไลค์อะ
อืม ค่ะ
แต่ที่สัมผัสได้ก็คือว่าเขารู้สึกคุ้นเคยและให้เกียรติ
อืม
และให้เกียรติเราว่าอ๋อได้เห็นว่าเราเป็นยังไงเราเป็นคนแบบไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอหน้ากันอ่ะเขาจะให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ใช้กลยุทธ์นี้
ได้ค่ะ
ดีจัง
ก็
โอเค
ไม่ได้ไปปาร์ตี้ไหนเลย เออสามีห่วง
<laughs>
ครับ
มากโอ้
ไม่ได้ไปปาร์ตี้ไหนเลยคุณ
ไม่ได้ปาร์ตี้
เออไม่ได้
ก๊อต
ผมไปผมไป
ไม่ได้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ไหนเลย
ทำงาน
เหมือนคุณก๊อตเลยนะเนี่ย
เออ
ผมผมไปทำงานผมไปทำ
เออ
เออ
งานนะครับ
ไม่ได้ปาร์ตี้เห็น
คุณก๊อตเนี่ย
ได้จากพี่เฮามานี่แหละฮะ
ก๊อตอ่ะ ก๊อตไปหมูกระทะกับเอช
โอ้ย เนี่ยแฟนก๊อตมาด้วยเนี่ยจำ
อาร์ตลอดเลย
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไว้เลยเนี่ยรู้แล้วกลับบ้านเลิกงานแล้ว
ครับ
ค่ะก็ถ้า
ไม่ไม่ยอมกลับบ้าน
หาลูกค้า
ยุ้ยใช้
ครับอ่ะถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนเลยนะฮะ
คือข้ออ้าง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอบคำถามเมื่อสักครู่ว่าไม่รู้จะเข้าองค์กรเวลาไหน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คือ ทุกเวลาที่ที่
เขาสะดวกอ่ะได้หมด
ในเอ่อในแต่ละองค์กรที่เราเรา fact finding มาเช้ากลางวันเย็นใดๆก็ตามนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตั้งแต่ฟังมาเนี่ยตั้งแต่พี่ๆคุยกันจนถึง คิว แอนด์ เอ เมื่อกี้เนี่ยกิ่งจับจุดได้อย่างหนึ่งว่าสิ่งสำคัญเลยอ่ะคือเราต้องอย่างแรกเลยคือ เอช อาร์ คือ linkage ของเรา
ครับ
แล้วก็เราต้องชัดเจนว่าเราจะเข้าไปทำอะไรในองค์กรนั้นๆ เราดูแลเขายังไง อันนี้ค่ะก็คือเป็นหนึ่งประตูสู่โอกาสนะคะ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณ แอล ไอ จี Master ของค่ะ
ทุกคน แต่ทุกคนจะต้องมีการฝึก
อ่า
อ่าฉะนั้นต้องบอกว่าทุกสำนักงานเนี่ยเรื่องนี้ต้องฝากเจ้าของสำนักงาน
ค่ะ ค่ะ
ฝากผู้บริหารว่าต้องฝึก
ค่ะ
ฝึกให้ตัวแทนตัวเองเนี่ยออกมา present พอฝึกเสร็จปุ๊บทำไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ไปเป็นทีม
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเวลาไปเข้าองค์กรน่ะพนักพนักตัวแทนบางคนก็ไปได้องค์กรหนึ่งมา
ค่ะ
ก็บอกพี่ผมไปคนเดียวไม่ไหวนะ
อืม
ก็ไปชวนเพื่อน
ค่ะ
อา
อา
คือตัวกรุ๊ปเนี่ยอยู่ไปขายเอง
อืม
ประกันกลุ่มไปคุยกับ เอช อาร์เดี่ยวๆได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอไป
ค่ะ
present เรื่องกิจกรรมไปทำเรื่องการวางแผนการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ชวนเพื่อนไป
ครับ
อืม
เพราะว่าในองค์กรหนึ่งสมมติองค์กรสักห้าสิบคนร้อยคนอ่ะผมบอกเลยตัวแทนคนเดียวขายไม่หมด
ค่ะ ขายไม่ไหวอืม
ขายไม่หมด คุณต้องไปเป็นทีม แล้วคุณไปเป็นทีมปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยทีมเนี่ยสมมติคุณหนึ่งไปคุณหนึ่งถนัดเรื่องนี้คุณหนึ่งดูแลแผนกบัญชีนะ บัญชีกับ marketing ยกทั้งแผนกนี้ให้คุณหนึ่งเลย
ค่ะ
เอช อาร์ พี่เขาดูแลทีมเนี้ยยกให้เลย พนักงานแบ่งไปเลยคนละสิบห้าคนยี่สิบคน
อา ค่ะ
ทีนี้พอคุณเข้าไปคนหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวต่อไปมันก็กลายเป็น desk to desk desk to
อา
อ
desk
ๆ ๆค่ะ
า โอเคครับ
คืออย่าไปคิดว่าตัวเราต้องเก่งทุกเรื่องหรือพัฒนาจนวันที่เก่งจริงๆ
ค่ะ
ถึงทำตลาด แอล ไอ จี ได้จริงๆไม่ใช่
ค่ะ
ถ้ารอจนเก่งเนี่ยผมว่าตลาดวายแล้ว
อืม
ก็ไปใช้ความเก่งของเพื่อนบ้าง
ใช่ครับ
ผม present เรื่อง Unit Link ไม่เก่ง
ค่ะ
ก็เลยบอกเอาโจโจ้โจโจ้ไป present Unit Link ให้พี่เฮา
อา ค่ะ
ผม present เรื่องประกันสุขภาพกับโรคร้ายแรงไม่เก่ง ก็บอกอ้าวน้องนิดพยาบาลมิมี่พยาบาลในหน่วยพี่เฮาเอาไปช่วย present หน่อย
อา ค่ะ
อ๋อ คือแต่ละคนเก่งแตกต่างกันก็มาร่ว่มรวมกันได้
ใช
รวมเลยมาแล้วเราก็ไปเป็นทีมเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้เวลาพี่เฮาแนะนำ เอช อาร์ เนี่ยพี่เฮาไม่เคยไปคนเดียวเลยนะทุก
ครับ
อืม
ครั้งพี่เฮาไปขายประกันทุกครั้งปัจจุบันพี่เฮาไปปุ๊บมีผู้ช่วยไป
ครับ
ค่ะ
พูดจบปุ๊บเราบอกเลยเคสนี้เราดูแล
อืม
contact person คือคนนี้
ค่ะ
อืม
contact person คือน้องฝ้ายน้องฝ้ายดูแลนะ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วต่อไป เอช อาร์ เนี่ยมีอะไรตรงน้องฝ้ายหมด
ค่ะ
ครับ
คุยน้องคนเดียว
อืม
เรื่องจุกๆยกเว้นเรื่องอะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็พี่เฮาคะเคสนี้ปรึกษา
อา ค่ะ